สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สะโบสิมาเฮ็ดก้อยปลา ก้อยปลาปากเลยพี่น้องเด้อ ลุงเพิ่นไปใส่หลอมก็ไปใส่หม้อเพิ่นไปยามมาได้สี่ห้าตัวนี่แหละ ก่อนอื่นเราก็สิมาซอเกล็ดออก เพราะว่าปลาน้อยสะโบสิซอเกล็ดไว้เฮ็ดแต่ตัวใหญ่ตัวเดียวเด้อ เราจะมาเอาสันปลาบัดนี้ หลังจากเอาสันแล้วแล้วเราก็สิมาลอกหนังออกเด้อ เพื่อมันสิสิบ่อันนั้นเด้อ ตัวนี้ก้างมันเราจะต้มนี่เราลอกหนังออกนี่หนังปลานี่ออกมันจั่งบ่หยาบ เอาสันปลาแล้วสะโบจะซอยแช่น้ำเด้อพี่น้อง เพราะว่า อืมล้างความคาวมันเนาะ หลังจากซอยแช่น้ำแล้วสะโบสิคั้นน้ำออกแล้วสิบีบน้ำมะนาวสิหมักน้ำมะนาวอีกพี่น้อง หมักน้ำมะนาวแล้วบัดนี้สะโบมา อันลวกน้ำปลาแดกค่ะว่าลวกน้ำปลาแดกแล้วแล้วแล้วเราจะมาสั่นสาออกตัวเราอันนั้นน่ะก่อนอื่นมื้อเราจะใส่ผงนัวแล้วก็หมักพริก ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายเป็นนัวเราก็ได้หมักพริกแล้วก็ข้าวคั่วข้าวคั่วดำเด้อเพราะว่าทางเราจะกินข้าวคั่วดำหลังจากนั้นแล้วก็เอาน้ำปลาแดกลง